โอ้โหน้องยิ้มใหญ่เลยเอาอีกสิเอาอีกสิ โอ้โห โอ้โห อันไหนวิ่งวิ่งชนจุ๊บน้องอีกทีสิวิ่งชนจุ๊บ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  <laughs> เห็นไหมน้องยิ้มใหญ่เลยเห็นไหมโอ้โหน้องชอบมากเลย นี่พี่ธีดูดูพระพีเล่นกับน้อง นี่ ดูอัยวาสิโอ้โหอัยวารับความรักอุ้ย
เอ้ย
เบาๆเบาๆ
พี่ธีมาหอมน้องเร็ว
พี่ธีวิ่งมาจุ๊บเหม่งน้องเลย
เร็ว
จังหวะเมื่อกี้โบบามาก โอ้พี่
เอาได้ไหมเอา
พี่พี่น้องพีหมุนเลยลูก
ไหวนะ
เอาตัวไปดิ เอาได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ของกิน
ตบมือตบมือตบมือ อืม
เราไม่ได้เกี่ยวดีได้ไหม
มันไม่ใช่ของกินครับลูก
ตบมือเลยเหรอ
โอเค